โอ้โห โอ้โห
รถไฟ นู่นอันนั้นอันนั้นเป็นรถไฟสำหรับบรรทุกอะไรนะของตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ กาญจนบุรี
การนะจ๊ะ
กาญจนบุรี
การนะจ๊ะ
บุรีตอนนี้อยู่ที่นี่เขาวันนี้เขามี อะไรนะสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยเลยนี่เห็นไหม อันนี้คือรถไฟไทยนี่รฟทย่อมาจากอะไรรู้ไหม
พอแปลว่าอะไร
รถไฟไทยไง นี่อ้าวจริงๆไม่เชื่อ นี่ไงรฟทรถไฟไทย
นู่นนู่นมีสามคัน
นี่จะบอกให้
มีสามคันรถไฟสามคัน
ไปเดี๋ยวเราจะไปสะพานทางนี้ ไปตรงนี้เป็นสถานี
อ่ะมาเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
ไป
ถ่ายภาพนิ่งกันก่อน ถ่ายภาพนิ่งสักครู่นะ
อ่ะเปิดปากแล้วเปิดปากแล้ว เออ
นะถ่ายภาพนิ่งก่อนจ้า
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปที่สถานีแล้วเราจะเดิน ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควกัน
แม่น้ำแควแม่น้ำแคว
เป็นแม่น้ำสายประวัติศาสตร์นะสะพานเนี่ย
หนึ่ง
สร้างโดยแรงงานเฉลยศึก สงคราม
หนึ่ง
ขาก่อนเลยมา ขึ้นมาที่สถานีรถไฟ
มาตรงนี้เซลฟี่กัน อ่าตรงนี้นะตรงนี้นะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะได้จดนะสามวินะ
นี่เขามีศูนย์ของฝากนะก็ทำใหม่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ทำเจริญนะ
กาญจนบุรี
เดี๋ยวเราเดินตามทางรถไฟไปเลยฟิวมานี่ นี่ขึ้นมาทางนี้ เลาะขึ้นมา นี่สถานีรถไฟ สถานีรถไฟสะพานแควใหญ่นี่ไปไปไป มีธงชาติญี่ปุ่นด้วย ไป นี่ไง รถไฟวิ่งมาทางนี้เลยนี่ ไปรถไฟยังไม่มาเราเดินได้ก่อนไปนู่นเขาเดินเที่ยวได้เดี๋ยวตอนรถไฟมาเขาจะมีสัญญาณ เขาจะมีสัญญาณรถไฟมาแล้ว
ไปมาไปมา
นู่น สถานีสะพานแควใหญ่ ก็คือนี่แหละ นี่แหละมั้งสถานีสะพานแควใหญ่นี่แหละ นี่ไง จำหน่ายตั๋วอยู่นี่ เขาบอกที่นี่ไม่มีตั๋วจำหน่ายโปรดติดต่อซื้อบนขบวนรถเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีของขายเยอะแยะเลยนะ หิวข้าวยัง นิดนึงไปไปนิดนึงเดี๋ยวเดินไปกินตรงนู้นเนี่ยตรงสะพานนู้นแล้วเดินไปกินร้านริมสะพานก็ได้
อ๋อสะพานนี้พี่เคยมานี่
โอ้ยมาประจำ
ก่อนตอนแรกไม่เห็นรางรถไฟเลยจำไม่ได้
นะ นี่ นี่เดินบนทางรถไฟเลยเห็นป่ะ เดินบนรางนี่กัดได้ไหมเดินนี่ ทรงตัวนี่ทรงตัว ฮะ ได้ป่ะทรงตัวได้ไกลป่ะลองดูดิ นี่สะพานแควใหญ่
เดี๋ยวถ่ายภาพตรงนี้กัน
เดินดิอ่าสบายเดินไปให้ไกลดิเดินแป๊บเดียว ไป เห็นรถไฟวิ่งมาตรงนี้แหละ
สอง
อ๋อ ลื่นน้ำลื่นจะบอกให้ รางเหล็ก ตรงนี้ของขายเพียบเลย
ดีกว่าตรงกลางเนี่ย
นู่นนู่นสะพานอยู่ตรงนู้นเนี่ยเขาถ่ายรูปกันเห็นปะ
ลงไป
ของขายเพียบ
คนถ่ายรูปกันเต็มเลย
ฮะ อ่ะก็นี่แหละเขาเรียกว่าไฮไลท์แหละไฮไลท์จุดแลนด์มาร์คนี่เป็นไง ไฮไลท์ ช่วงนี้เขามีสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควไง เห็นปะ
นี่มีงานใช่ปะ
มีธงญี่ปุ่นด้วยเห็นปะ สมัยก่อนรบกันเห็นไหมญี่ปุ่นมาสร้างสะพานตรงเนี้ย สะพานสร้างตรงเนี้ย ไม่รู้ใครสร้างนะตอนนั้นสัมพันธมิตรญี่ปุ่น ใช่ นี่ ดีเนาะเขามีจัด ขายของ
คนละครึ่ง
เฮ้ยมีรับคนละครึ่งด้วยเห็นปะ อ่ะ
โมมันป้ายขาหนูอ่ะ
เนี่ยนะ เสื้อจะสวยๆงั้นเลย
สะพานข้ามแม่น้ำ แคว
นี่ตารางเดินรถไฟสายกาญจนบุรีเห็นไหมมีกี่โมงกี่โมงเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ตาราง
ตารางเหรอ
ตารางทางเดินรถไฟมาถึงกี่โมง ไปนี่ไงจุดสะพานอยู่นี่ไปเดี๋ยวเราหาอะไรกินแถวนี้ เป็นไง นี่สะพาน ไปหาอะไรกินไป นู่นร้านอาหารนู่น ไปไหม ห้องน้ำเป๊ปซี่ไหม มีสัญลักษณ์เป๊ปซี่ก็แสดงว่ามีร้านอาหาร
อืม
มีโค้ก มีเป๊ปซี่ ฝั่งนู้นก็มีนะ
ลงไปในเรือเหรอ
ฮะ
ลงทางในแพอาหาร
ลงไปนี่ในมีหลังคาในแพอาหารเลย แต่ไปทางนู้นก็ได้ไป นู่นน่ะ ร้านนู้น นู่น เคยกินร้านนู้นไป ร้านนู้น ไป
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
เดี๋ยวเราค่อยเดินเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเดินไปสุดนู่นเลย
เต็มเลยอ่ะหมายถึงว่าเขาให้นั่งดูแสงสีเสียงใช่ไหม
ฮะ อ่า ตรงนี้แหละ นี่แหละ
อ๋อ นี่มีจรวดมีต้องจรวด
ตารางแสดง แปดยี่สิบเก้า ฮ สิบเก้า สองหยุด รอบที่หนึ่ง อ๋อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ สิบเอ็ดรอบ
ร้อนแล้วเหรอ ร้อนแล้วเหรอแก้มแดงเลย
เดี๋ยวเขามีรอบไอ้ทุ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
รอบทุ่ม
โอ้สวยงามเลย
งานแสดงแสงสีเสียง
รถไฟหนึ่ง
เนี่ยเขาจะขึ้นไปนั่งบนเนี้ย แล้วก็มีงานแสดงแสงสีเสียงเนี่ยเขามีระเบิดแต่ว่าเนาะมี มีเตรียมนู่น
ไอตัวนี้ไปไม่ได้อะ
เห็นปะ เขามีทีมงานสร้างเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้เห็นปะ แล้วก็มีระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เงี้ยเต็มไปหมดเลยนะอ่าเนี่ยตั้งดูตรงเนี้ย
ใช่
นะ
ว้าว
เนี่ยนะเขามีเขามีไฟเห็นป่ะสปอตไลท์ป่ะยิงจิ้วจุดจุดจุดเห็นไหม
อืม นั่นคือเวทีใช่ไหม
อ่า ใช่อันเนี้ยสะพานเนี่ยคือเวที
อืม
นี่อันเนี้ยคือที่นั่งดู สะพานเนี่ยคือเวทีทั้งหมดเลยยิงตุ้มตุ้มตุ้มยิงพลุยิงอะไรอย่างเงี้ย นะมีอยู่เนี้ย เขาจะมีรอบทุ่มหนึ่งไป
มีถึงวันที่ห้า
เออ
มีถึงวันที่ห้าที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดรอบ
ฮะ ไม่ไม่ใช่ต้นแม่น้ำกลางๆละ ตรงที่มีสะพาน ไปไป กินข้าวกันไป เนี่ยลูกระเบิดตรงนี้
เรือนำเที่ยวมีนะครับพี่
ครับผม นี่ไงประจำปี
เปิดงานนี่เราเปิดงาน
อ๋อมันงานกาชาดเหรอและงานกาชาดด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้
อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดงานนะเดี๋ยวยืนนะ
สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานไม่น่าถึงใหญ่จัง
เปิดงานกันนะเปิดงานกันนะโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะจ๊ะ
อ่ะ ตัดริบบิ้นเลย ระเบิดตุ้มเลยตรงนี้
อ่าแล้วก็กระโดดไปนะกระโดดหลบไปนะ
นี่เขาเดินเข้าทางนี้ขึ้นเลยเนี่ย ไม่นั่ง ฮะกินโชยใช่ไหมไปกินข้าวกันละ ไปตรงนู้น นู่นนู่นร้านนู้นไป เดี๋ยวเราได้เห็นอีกมุมหนึ่ง เดินเดินตามกลิ่นไปเลยเดินตามกลิ่นไปเลย เดินตามกลิ่นกลิ่นอยู่ไหนนี่ไงกลิ่นอยู่นี่ ใช่ปะ
ศิลปินอยู่ตรงนู้น
มีคอนเสิร์ตกันด้วยนะ โอ้นี่เพชรฟิว งานเครื่องประดับ
ที่เมืองกาญนี่เขาจะขายอันนั้นเยอะเนาะเขาเรียกว่า
แร่เป็นพลอยไง
อัญมณีเนาะ
อัญมณี
อัญมณีเพชรพลอย
ไป จุดจุดจุดกินข้าวไป โอ้โหเวที โต๊ะนี้ไหมโต๊ะนี้นั่งนี้ โต๊ะนี้ก็ได้ไม่ร้อนแล้วมั้งเนี่ยร้อนป่ะแดดมาทางไหนไม่รู้ โต๊ะนี้แล้วกัน
แดดยังอยู่บนหัวเลย
โต๊ะนี้คงเย็นไปสักชั่วโมงนะ
นี่เบื้องหลังการถ่ายทำ
อ่ะนี่ไงโอ้โหนี่เป็นสองชั้นเลยเนี่ย
ข้างล่างค่ะเบื้องหลังการถ่ายทำ
นี่เห็นไหมนั่งดูแบบฟิล
อันดูอาหารนะ
นู่นมีทหารเห็นไหมนู่นเป็นเวทีเห็นป่ะแล้วก็ยิงกันตุ้ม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 
ก็มีการกระโดดฟู่กระโดดลงน้ำ
เออมีกระโดดร่มด้วยนะ โดดร่มลงมา อ่ะนี่นี่มีป้อมเห็นไหมป้อมยิง
เขาทำการแสดงเลย การแสดงสำหรับกลางคืนไง
ก็แสดงไงลูกกลางคืน
มีสิบเอ็ดครั้งไงที่เขาบอกแสงสีเสียงไง
วันนี้มีทุ่มหนึ่งแล้วก็รอบอีกทีสองทุ่มครึ่งมั้งที่เมื่อกี้
มีสองรอบ
เอาน้ำอะไรคะ ได้เสิร์ฟน้ำก่อน
น้ำอะไรโค้กไหมโค้กสักขวดไหม
เป๊ปซี่โค้ก
เอานะคะขวดเดียว
แข็งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อย่างอย่างนี้มานั่งมานั่งกินตรงนี้ตอนทุ่มหนึ่งก็ได้ดูด้วยเลย
ขวดเดียวพอเพราะว่าพี่มีน้ำเปล่า
ได้ดูค่ะ
แต่ต้องจองโต๊ะ
แต่ต้องจอง
ต้องจอง
ต้องจองฮะ
ใช่ไหมเต็มหมด
จองตรงนี้มีรวมอาหาร
ตอนนี้เต็มหมดแล้ว
ยังยังถ้าเราจองรีบ
อ๋อ
สนใจจองได้นะคะ
รีบจองตอนนี้
อ๋อจองแล้วมีอาหารเป็นชุดเลย
ครับ
อ๋อนั่งกินไปดูไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับใช่
โอ้ยชัยภูมิสุดยอดจริงๆ
ค่ะ
เอาน้ำเอาน้ำแข็งเอา
สวยจริง
น้ำเปล่า
แข็งหนึ่งแก้วเดียวค่ะแล้วก็เอาเป็น
อาสั่งกินลูก เดี๋ยวเราก็นั่งกินเนี่ยยาวเลย <laughs> ตายพอดีหาที่นอน
มาจากไหนคะ
มากรุงเทพครับ
อ่าโอเค
พอดีไปนอนที่อันนั้นมาอะไรนะ
ไปเที่ยวเออไปทำพอดีไป
อ่าไพลิน
ไปเอกไพลินมา
เอกไพลินมา ก็เลยมาแวะเที่ยวซะหน่อย โอ้โห ดึก ไม่ได้ตั้งใจมานะฮะเนี่ย มีงานพอดี
แต่วันนี้คงไม่ได้อยู่ดูอ่ะเนาะเออเสียดายจัง
นี่
ไม่รู้เลยเนี่ยไม่ว่ามีอ่ะไม่ได้ดู
อ้าว ไม่ได้ดูไม่ดูเพจของเมืองการ
เออ ไม่ได้ดูเลยเออ
มีกับมีคืนเช้าที่ห้า